ไปเขาดาวกับเพื่อนไม่มีเพื่อน <laughs> จริงๆหนูไม่มีเพื่อนจริงๆก็พี่มี่ก็คงไปเขาดาวกับโอป้าก็เราก็ต้องปล่อยเขาไปส่วนโอ๊ตก็น่าจะไปเขาดาวกับที่บ้านก็ต้องปล่อยโอ๊ตไปหนูก็ไม่ได้มีเพื่อนที่ไหนอีกก็คงไม่ได้ไปอะค่ะ
เอาที่อยู่บ้านคืออะไร พูดซะเศร้าเลย
ไม่ไม่ได้เศร้าแต่มันคือเรื่องจริงแล้วเบสก็ไม่ได้เศร้าด้วยคือเบสก็ไม่ได้อยากไปอะ
ก็จัดที่บ้านนี่ไงชวนเพื่อนมากินที่บ้านเขาดาว
ไม่มีเพื่อนอีกค่ะใครจะมากิน
นี่ไงหญิงโอ๊ตบอกไปพัทลุงด้วยกันค่ะ
ไม่ไปค่ะ ขออยู่บ้านนะคะ ไม่ไปค่ะ
ดูดูซีรีส์ข้ามปีเหรอจะมาราธอนเหรอซีรีส์ข้ามปี
ไม่รู้ว่าคงอยู่บ้านไม่ก็หลับ
นี่ไงชวนแม่นุ้ยค่ะเออ
ไม่รู้น่าจะไปกับครอบครัวละ อะแล้วถ้าเบสไปเบสไปยังไงอะสมมติพี่มี่ไปกับโอป้าแล้วเบสก็ไปด้วยอย่างนี้เหรอ
ก็ใช่ไงก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เพื่ออะไรแล้วฉันจะไปเป็นกอขอคอทำไม
เอาก็แบบว่า
แล้วไม่รู้เขาไปกับครอบครัวแล้วเบสต้องไปด้วยเหรอเขาคงอยากอยู่กับลูกเขา
อ่ะงั้นเธอก็ครอบครัวเธอไงเธอก็ชวนพ่อชวนแม่ชวนโบ๊ทด้วยกันไป
ไปกับครอบครัวตัวเองนะ
เออก็แบบครอบครัวตัวเองไง
ไปไหนไปกับครอบครัวตัวเอง
ชวนกันไปไงไม่รู้ไปไหนก็ชวนไปไงครอบครัวพ่อแม่โบ๊ท
โบทน่าจะไปกับเพื่อนที่สยามหรือหรืออะไรเงี้ยไอคอนแบบเด็กวัยรุ่นอะที่เขาไปกันอะ เบสน่าจะอยู่กับอยู่บ้าน
เนี่ยเขาบอกให้ไลฟ์ข้ามปีอะ
อาจจะอยู่กับแม่ เพราะแม่ก็คงอยู่บ้านส่วนพ่อก็ พ่อก็มีเพื่อนเยอะนะก็ไม่รู้พ่อไปไหน
เนี่ยหญิงโบ๊ทบอกเชื่อฉันว่าเธอมีที่ไป
หรอ
ต้องมีแหละ อยู่ไทยกี่เดือนพี่มีอยู่ไทยกี่เดือนไม่มีกำหนดนะ <laughs> ไปเรื่อยๆตอนนี้ ไปไปกับกลับ
เชื่อว่ามีที่ไปแต่นี่ไม่ได้อยากไปไหนเลย
นี่เขาบอกไปสวดมนต์ข้ามปี
ตอนแรกอยากไปอยู่นะที่ลาวอะแต่ว่าก็ไม่ไปดีกว่า คือเบสลองไปสวดแล้วที่ไปกับช่องวันอะ
อืม เป็นไง
ปวดขามากรู้สึกเหมือนว่า นี่ก็มองใช่ปะนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็มองข้างๆแบบแล้วก็มีแต่ผู้ใหญ่ดาราแบบนักแสดงผู้ใหญ่อะก็ไม่มีใครปวดขาหรือเขาปวดแต่เขาก็ไม่ออกอาการไม่รู้แต่เบสอะปวดขามากเบสก็แบบ ทำไมเราแก่แล้วหรือยังไงทำไมเราปวดเข่าขนาดนี้ปวดขาจริงๆทุกคน ขาชาไปแบบประมาณหลายรอบอะ ก็เลยยกเลิกดีกว่าเรื่องสวดมนต์
ไม่ได้ยกเลิกอะยกเลิกเพราะปะขา
รู้ไหมว่าการธรรมะที่ดีที่สุดเนี่ยคือการอยู่กับจิต การอยู่กับจิตก็คือว่า จิตของเราต้องอยู่กับปัจจุบันไม่คิดเรื่องอดีตและไม่คิดเรื่องอนาคต อันนี้คือการฝึกปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดไม่จำเป็นจะต้องไปนั่ง แบบนั่งสมาธินานๆหรือว่าแบบ แบบเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยค่ะต่อให้เราเข้าวัดแต่ถ้าจิตเราอ่ะมันคิดเรื่องอื่นคิดเรื่องอนาคตคิดเรื่องอดีตเวลานั่งสมาธิเราคิดเรื่องอื่นเงี้ยนั่นก็คือเราก็ไม่ได้อยู่กับจิตเราก็คือไม่ได้เป็นการปฏิบัติธรรมค่ะทุกคน เราสามารถปฏิบัติธรรมได้ทุกวันนะคือการอยู่บ้านแล้วก็แล้วก็อยู่กับตัวเองอยู่กับจิตตัวเองอยู่กับปัจจุบัน นั่นคือการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ถ้าใครคิดว่าแบบ เฮ้ย ฉันอยากปฏิบัติธรรม ฉันต้องไปวัด ไม่เสมอไปทุกคน ไม่ใช่ อยู่บ้านก็คือทำได้ ถือศีลห้า ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดแล้วถือ หรือว่าต้องรอเข้าพรรษา หรือว่าแบบอะไรแล้วถือ อยู่บ้านก็ทำได้ค่ะ นี่คือหนูเข้าธรรมะแล้วเหรอหรืออะไร
เปิดรายการเบสคำสิงสอนธรรม
ไม่สู้อะไรนะ คนตื่นธรรมไม่ได้หรอก ใช่ใช่ต้องไปฟังคนตื่นธรรมนะ เพราะว่าวิไม่น่าทำได้ขนาดนั้น เออแล้ววิไปนั่งสมาธิไหนวิก็จะปวดขา วิก็เลยแบบอยู่บ้านดีกว่า อ้าวทำไมเสียงนี้ไม่หาย